เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาขับรถพ่วงนะครับผม มีภารกิจให้ เออมีคนโทรสั่งหินนะครับผม โทรสั่งหินให้ไปโรยทางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะขับรถมา เบิกหินที่โรงงานนะครับผม นี่ครับช่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องถอยหลังเข้าไปนะครับ มีคนโทรสั่งมาครับผม เพราะว่าจะทำทางนะครับ น่าจะเป็นถนนทางเข้าบ้านนะครับผม โอเค เทลงมาเลยลูกพี่ นี่ครับผม แล้วก็มารอให้หินมัน เต็มกล่องก่อนนะครับ เต็มกระบะท้ายนะครับ เต็มดัมเออ โอ้หก หกหมดแล้วนะนะทุกคน โอ้หกออกข้างให้เสียตังค์เพิ่มเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับอืมสองหมื่นห้าพันเลยครับผม เต็มรถแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขับไปส่งนะครับผม ขับไปส่ง นู่นนะครับ เดี๋ยวดูแผนที่ครับผม เออ เราต้อง เลี้ยวขวาครับผม เลี้ยวขวา โอเค เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูในรถครับ เดี๋ยวครับ เราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม มองซ้ายก็มีรถมาถนนโล่งครับผม เลี้ยวเลยครับ เออ ตรงนี้ ตรงนี้เลี้ยวไหนวะทุกคนตรงนี้เลี้ยวซ้ายครับผม นี่เลี้ยวมาเลย โอเคครับ จุดหมายเราก็อยู่ข้างหน้านะครับ โอ้เสียภาษีแล้วครับทุกคน มีรถหลายคันครับผม เสียภาษีเยอะ โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ถึงแล้วผม หน้างานครับผม นี่นะครับ เราก็ต้องโรย โรยเส้นนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูนอกรถกันครับ นี่เราต้อง โรยให้เต็มนะครับผม นี่ครับ โอเค ยกดัมได้เลยลูกพี่ ยกดัมเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็เอ็กซเรย์ดูนิดนึงนะครับ ค่อยๆเลื่อนรถไปนะครับผมเทให้มันเต็มนะครับ เหมือนว่าน่าจะได้วิ่งสองรอบนะครับผม อาจจะได้วิ่งสองรอบนะครับทุกคน ขนาดเอารถพ่วงมาเนี่ยยังไม่พอแล้วรอบเดียว เฮ้ยเดินหน้าไปดีลูกพี่ ไกลสุดแล้วครับ อืมหมดแล้วผม ก็รอบเดียวครับผมโชคดีไปทุกคน รอบเดียวก็เต็มแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราเอารถพ่วงจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม มาดูภารกิจต่อไปให้ทำอะไรนะครับ เราต้องบดครับผมเอารถบดมาบดนะครับ เดี๋ยวไปสั่งรถบดนะครับผม โทรไปบอกรถบดก่อนนะครับ ว่ามีงานบด ไอ้ทางตรงนี้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้รถบดก็มาส่งแล้วนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องไปขับมานะครับผมนี่ครับ รถบดคันนี้นะครับผม ดีเหมือนกันนะครับผมเขามาส่งให้นะครับไม่ต้องเอารถไปทุกนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เหมือนจะมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องเปิดไฟนะครับผม นี่เปิดไฟครับ โอเคเริ่มทำทางแล้วผม นี่ครับเราก็กดอัดกระแทกนะครับ กดสั่นสะเทือนนะครับผม นี่มันก็จะเรียบแบบนี้นะครับ บดไปครับผมบดไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเริ่มไม่ตรงแล้วทุกคนเดี๋ยวถอยใหม่ครับผมถอยใหม่ เรามาดูในรถกันบ้างครับผมโหแผงควบคุมนะครับ แผงควบคุมเพียบเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูนอกรถกันต่อครับโหตรงนี้ตรงนี้ก่อนมันไม่เต็มนะมันไม่เต็ม ถอยใหม่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมการทำงานของรถบดนะครับ อืมบดเหยียบเสาไปแล้วผม พอดีงบน้อยนะครับผมไม่มีตังลาดยางมะตอยนะครับ นี่ครับของบ้านหลังนี้ครับผมโหเจ้าของสวนนะครับโหดูสวนนะครับผม มีสวน กี่ไร่ไม่รู้ผม น่าจะปลูกอะไรไม่รู้ครับสวนนี้ครับผม ปลูกต้นไม้ปลูกต้นสนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อต้นแอปเปิลนะครับเนี่ยข้างทางนี่ครับ ข้างๆเรานี่ครับสี่ต้นนะครับผมเป็นต้นแอปเปิลนะครับผม นี่เราก็บดไปครับใกล้เสร็จแล้วผม ให้มัน มันหยุดสั่นสะเทือนไหมว่าทุกคน โอ้มันหยุดสั่นสะเทือนเนี่ยผมว่าถึงว่าทุกคน โอ้ยบดใหม่แล้วครับ ระบบมันหยุดอัตโนมัติครับผม ถึงว่าทำไมมันไม่เรียบนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมบดใหม่ครับ เนี่ยเรามาถอยหลังกันบ้างครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเปิดไฟทำงานครับผมเออนี่นี่ ไฟแวบๆข้างบนหลังคานะครับผม โอเคยาวเลยลูกพี่ถอยถอย มันอยู่ดีแล้วผมอยู่ดีแล้วต้องกดใหม่ครับผม บดไปเลยลูกพี่บดไปเลย เหลือตรงไหนอีกนะทุกคนที่มันยังไม่เรียบอ๋อตรงนี้ครับผมนี่ครับ ตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวตรงกลางแล้วตรงขอบขอบตรงนั้นหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับเราก็กดเอ็กซเรย์ดูได้ครับ เฮ้ยมันไม่อัดอีกแล้วทุกคน มันไม่กระแทกอีกแล้วผม แหมคันนี้ คันนี้น่าจะ ใช้รอบนี้รอบเดียวนะครับผม มันชอบปิดเองนะครับผมถึงว่าทำไมมันบดไม่เสร็จสักทีนะครับ มันชอบหยุดการทำงานเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาบดตรงริมนี้ต่อครับเหมือนจะยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอบนี้เราเปิดสั่นสะเทือนมาแล้วทุกคน เรียบแน่นอนครับผม ว่ามันเหลือตรงไหนอีกนิดนึงโอ้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคน โอ้เมื่อกี้เราบดไปมันก็ไม่อัดให้นะครับ นี่เราก็กดแล้วผม เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้ว โอเคถนนก็เรียบแล้วครับผม นี่เขาให้เอารถบดออกนะครับ โอ้ไม่เห็นดีแบบนี้ เรียบร้อยครับผมเบิกตังค์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารถพ่วงครับนี่ครับถนนนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่เปิดไฟครับมืดแล้ว นี่เดี๋ยวลองเอารถพ่วงวิ่งดูครับผม ใช้ได้เปล่าถนน โหนี่นะครับผมต้นแอปเปิลนะครับผมปลูกแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง ไม่กี่นาทีนะครับผมโตแล้วครับผม ต้นแอปเปิลที่เราปลูกเมื่อกี้นะครับ สี่ต้นนะตรงข้างทางนี่นะครับผม โหต้นเบ้อเร่อเลยทุกคน ปลูกแป๊บเดียวเองครับผม นี่โตไวรวดเร็วทันใจนะครับ โอเคเอารถพ่วงลองวิ่งดูว่าผมใช้ได้ทุกคนใช้ได้ นี่เรียบครับผมเรียบถนนเรียบครับ นี่ครับผม ถนนเข้าบ้านหลังนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผม ทำทางครับผมทำทางเข้าบ้าน เสร็จไปได้ด้วยดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม